นักข่าวพลเมืองวันนี้ชวนติดตามการถอดบทเรียนการจัดการภัยพิบัติในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะเพื่อทบทวนแลกเปลี่ยนประสบการณ์เตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติให้ดีมากขึ้นในอนาคตติดตามจากนักข่าวพลเมือง Civic Women ค่ะ
พื้นที่นั้นได้รับผลกระทบยังไงบ้าง มีความเสีย
ภัยพิบัติน้ำท่วมในชายแดนใต้ที่ผ่านมาสร้างผลกระทบเป็นอย่างมาก จนทำให้หลายองค์กรที่เกี่ยวข้องต้องมาสรุปบทเรียนร่วมกันที่มอ.ปัตตานี เพื่อหวังว่าในอนาคตหากเกิดน้ำท่วมชายแดนใต้อีก จะช่วยลดความสูญเสียได้มากกว่านี้
อันแรกคือทำได้ดีคือการฟื้นฟูเยียวยา หรือว่าการช่วยเหลือในในระยะท้ายๆของภัยพิบัติสองคือ เรื่องของกำลังคนที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยเราเด่นกว่าที่อื่นเพราะเรามีเยาวชนเยอะ แต่ส่วนที่เรายังทำได้ไม่ดีคือการเตรียมการในในการรับมือกับภัยพิบัติหรือการป้องกัน อันนี้ก็คือเรื่องกฎหมายยังต้องไปแก้อีกบานเลยการจัดการเรื่องกองอำนวยการหรือการบริหารจัดการขณะการเกิดเนี่ยยังสเปะสปะข้อมูลเยอะแต่คนที่ต้องได้รับข้อมูลไม่ได้รับข้อมูลแล้วคนที่ได้รับข้อมูลไม่รู้จะไปจัดการข้อมูลนี้ยังไงการบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ทั้งเรื่องข้อมูลเรื่องทรัพยากรเรื่องของการสั่งการต่างๆนี่มันยังขาดอยู่ซึ่งมันเป็นคือองค์ความรู้ที่และทักษะที่เราต้องใส่เข้าไป
การป้องกันหรือการเตรียมการเป็นเรื่องสำคัญมาก ด้วยเหตุนี้เครือข่ายผู้หญิงกับภัยพิบัติชายแดนใต้ จึงได้ร่วมกับอบต.นำร่องหกแห่งในพื้นที่ เพื่อฝึกอบรมอาสาสมัคร ทั้งหญิงและชายในชุมชน ให้มีทักษะความรู้ที่จำเป็นล่วงหน้าก่อนเกิดเหตุ เมื่อเกิดเหตุจึงทำให้สามารถรับมือได้ดี และช่วยลดผลกระทบไปได้มาก
ให้ทักษะชาวบ้านในการ สามารถจะเป็น ชุดตอบโต้ ในสถานการณ์ที่มันน้ำท่วม ชาวบ้านก็ต้องมีทักษะในเรื่องของการขับเรือ การทำงานเป็นทีม การเขียนแผนที่เสี่ยงภัย เพื่อที่จะระบุคนพิการผู้ป่วยผู้สูงอายุหรือคนกลุ่มเปราะบางต่างๆ เพื่อที่จะอพยพออกมาก่อน แล้วก็มีการเรียนรู้เรื่องการใช้เงื่อนเชือก ทักษะในเรื่องของการการให้สัญญาณเรือ การใช้วิทยุวอแดงในการสื่อสารรายงานผลต่างๆ และรวมถึงทั้งการทำงานเป็นทีม การทำงานแบบจิตอาสา
การเตรียมความพร้อมนะครับหนึ่งก็คือเรา <coughs> มีองค์กรที่เราไปไปไปรับฟังนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับเป็นเราก็ส่งส่งทีมงานเฉพาะกิจเนี่ยนะครับไปไปซ้อมที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วกลับมาก็ซ้อมทบทวนที่ที่ที่ปัตตานี อันนี้จะทำให้เรามีความมั่นใจในการช่วยเหลือคนนะครับ
ในอนาคตเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงจากภัยพิบัติไปได้ การเรียนรู้ที่จะปรับตัวและสร้างความพร้อมในการเผชิญเหตุจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด นักข่าวพลเมือง Civic Women มอ ปัตตานี และ Digital for Peace รายงาน